สวัสดีครับวันนี้วันที่ 27 พฤษภาคม 2565 นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาสรุปแล้วก็เรียบเรียงกันนิดนึงสำหรับเดือนหน้านะครับก็คือเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับมีโครงการของรัฐอะไรบ้างนะครับซึ่งก็มีหลายโครงการอยู่นะครับที่ยังมีในเรื่องของสวัสดิการนะครับให้กับกลุ่มนะฮะหลายท่านนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าไล่เรียงกันนิดนึงสำหรับในเรื่องของโครงการเดือนมิถุนายนมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากกลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งอันนี้ก็มีการจ่ายต่อเนื่องสำหรับในส่วนของเดือนมิถุนายนนะครับวันที่ 15 ก็จะมีการโอนเข้าให้นะครับผมนะในส่วนของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ50 บาทแล้วก็100 บาทนะครับผมอันนี้ก็เป็นในเรื่องของเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุนะครับที่มีรายได้น้อยนะครับผมก็อันนี้เป็นงวดที่ 3 ในส่วนของเดือนถัดไปเนี่ยเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับก็จะเป็นวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับก็ยังมีจ่ายอยู่นะครับไปจนถึงเดือนกันยายนเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของเงินเข้าในส่วนของนะครับเงินพิเศษผู้สูงอายุนั่นเองนะครับ ต่อมาครับในส่วนของเด็กนะแรกเกิดจนถึง 6 ปีที่เรียกว่าเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถ้าพูดถึงเดือนมิถุนายนนะครับผมก็จะมีการโอนเข้าปกติสำหรับเงินช่วยเหลือนะครับในเรื่องของเด็กแรกเกิดนี้600 บาทต่อเดือนนะครับก็จะเป็นวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน 2565 นะครับผมอันนี้ก็อย่าลืมตรวจสอบนะในส่วนของนะครับคุณพ่อคุณแม่นะที่เขาเรียกว่าดำเนินการยื่นเรื่องแล้วเนี่ยนะครับเช็คนิดนึงสามารถตรวจสอบได้นะครับ2ช่องทางหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านเว็บไซต์นะครับกิจการเด็กนี้นะครับผมก็สามารถเข้าไปได้โดยวิธีการเข้าไปก็ไม่ยากนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขั้นตอนการระบุ นะครับเลขประจำตัวประชาชนผู้ลงทะเบียนนะระบุเลขประจำตัวนะครับประชาชนเด็กนะครับแล้วก็ระบุรหัสยืนยันรูปภาพแล้วก็กดค้นหานะครับนี่ก็เป็นขั้นตอนของเขาหรืออีกช่องทางหนึ่งครับก็คือผ่านแอปพลิเคชันซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ครับเขาชื่อว่าแอปพลิเคชันทางลัดนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะตรวจสอบได้เหมือนกันในเรื่องของสถานะที่เราจะดูว่าในเรื่องของการยื่นนะครับในส่วนของระบบมีเอกสารอะไรที่ยังขาดหรือผิดพลาดอยู่หรือไม่นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับส่วนใครที่ได้รับอยู่แล้วนะครับผมก็ตามรอบนะวันที่ 10 ของทุกๆเดือนนะก็สามารถที่จะรับเงินเหล่านี้ได้นะครับโอนเข้านะครับตามบัญชีปกติเหมือนเดิมนะครับนี่ก็เป็นในเรื่องของโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนั่นเองนะครับ รายการต่อไปครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นในส่วนของการเพิ่มเติมนะครับนะอันนี้ก็เดี๋ยวรอกันหลายท่านอาจจะแจ้งมาว่าเงินมันยังไม่เข้าตามที่แจ้งเลยนะครับอันนี้ก็รอรอบในเรื่องของตกเบิกต่างๆนะครับก็สิ่งที่เขาแจ้งในเรื่องของนะครับเงินเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยเป็นเงินพิเศษนะครับ6เดือนใช่ไหมที่มีการแจ้งไปนะครับถ้าประจำเดือนมิถุนายนก็มีการโอนเข้านะครับวันที่10มิถุนายนปกติเหมือนเดิมนะครับในส่วนของอายุตามรอบหรือตามช่วงเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการเพิ่มเติมให้นะครับ 60-69 ปี นะครับผมก็ได้รับ700บาท 70-79 ปี 850 บาท 80-89 ปี 1,000 บาท แล้วก็ 90 ปีขึ้นไปนะครับ 1,250 บาทนะครับส่วนท่านไหนที่ตรวจสอบแล้วนะฮะยังได้อัตราเดิมนะเดี๋ยวรอในเรื่องของนะครับเกี่ยวกับการตกเบิกต่างๆเนี่ยนะเดี๋ยวเขามีการสมทบให้อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของผู้สูงอายุที่ได้รับปกติ ซึ่งช่องทางการรับเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินสดนะท่านก็สามารถได้รับปกติอยู่แล้ว หรือจะเป็นอีกกลุ่มที่ท่านนะครับมีให้การโอนเข้าไปในบัญชีธนาคารนะครับก็จะได้รับเข้าอัตโนมัติเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นเรทใหม่ในเรื่องของการเตรียมเงินนะครับในรอบใหม่พร้อมเนี่ยก็จะมีการโอนเข้าในอัตราใหม่อยู่แล้วนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้นะครับตามรอบนั่นแหละตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับผมก็จะมีการตกเบิกตามที่แบ่งปันไปนะครับนี่ก็เป็นในเรื่องของการจ่ายเงินพิเศษสำหรับผู้สูงอายุนะครับผมที่เพิ่มเติมจากเดิมนะครับเป็นภาพประมาณแบบนี้นะครับ ต่อมาครับในเรื่องของผู้พิการนะครับซึ่งก็เดือนมิถุนายนนี้นะครับผมกลุ่มผู้ที่จะได้รับเนอะเด็กอายุต่ำกว่า18ปีก็ได้รับ 1,000 บาทอยู่แล้วนะครับตามรอบนะครับ10 มิถุนาก็สามารถโอนเข้าตามปกติสำหรับกลุ่มที่อายุ18 ปีขึ้นไปนะครับก็แยกเป็น2กลุ่มกลุ่มที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็โอนเข้าในวันที่10 มิถุนายนนะครับอันนี้ก็รับ800 บาทปกตินะครับส่วนใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ไปรับในวันที่22 เพิ่มเติมอีก200 บาทนะครับนั้นก็เป็นลักษณะของการได้รับเงินช่วยเหลือในเรื่องของเบี้ยความพิการนะครับซึ่งก็จะเป็น3กลุ่มใหญ่ๆตามที่เห็นภาพตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของนะครับในเรื่องของเดือนมิถุนายนนะครับต่อมาครับเรามาพูดถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนโดยรวมแล้วก็สรุปหน้านี้นะครับน่าจะชัดเจนขึ้นถ้าประจำเดือนมิถุนายนนะครับในส่วนของรายการแรกนะครับก็เป็นวันที่1มิถุนายนเนี่ยก็คือรายการซื้อสินค้าอุปริโภคและบริโภคนะครับก็ยังโอนเข้าเหมือนเดิมนะ200 บาทหรือ300 บาทตามกลุ่มนะครับรายได้อยู่แล้วนี่ก็สามารถรูดซื้อสินค้าได้ปกตินะครับวันที่1มิถุนายนเหมือนกันก็คือในเรื่องของค่าโดยสาร500 บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ารถเมล์รถไฟฟ้ารถบขส.หรือรถไฟนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนลดนะฮะก็สามารถใช้ได้ปกติในส่วนของมิถุนายนนะครับผมอันนี้ก็ยังมีรอบนะจริงๆตั้งแต่เมษาพฤษภามิถุนา3เดือนเนี้ยเขาได้รับค่าส่วนลดนะซื้อก๊าซหุงต้มนะหรือว่าค่าก๊าซ LPG ตัวนี้แหละนะครับ100 บาทหลังจากจบเดือนมิถุนายนนะครับนะในส่วนของ3เดือนถัดไปเนี่ยก็ได้รับ45 บาทเหมือนเดิมแต่ว่าในรอบของเดือนนี้นะครับเขามี100 บาทอันนี้ก็ลองตรวจสอบดูถ้าเรายังไม่ได้ใช้ส่วนลดนะในเรื่องของการซื้อก๊าซหุงต้มนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับในส่วนของรายการนี้นะครับต่อมาครับในวันที่15นะครับก็จะมีเงินสงเคราะห์ที่พูดไปตะกี้นี้นะครับผมที่จะมีการโอนเข้าให้2กลุ่มเหมือนกันก็คือ50 บาทแล้วก็ 100 บาทนะครับผมอันนี้ก็สามารถใช้ได้สะสมได้นะครับใช้ไม่หมดก็สะสมได้นะครับวันที่15มิถุนายนก็รับในเรื่องของการโอนเงินเข้าไปนะครับส่วนวันที่18 2รายการนะครับค่าไฟฟ้านะครับไม่เกิน315บาทแล้วก็ค่าน้ำประปาไม่เกิน100บาทนะครับเพราะนั้นรวม2รายการนี้ในวันที่18ก็อยู่ที่415บาทนะครับผมก็สามารถที่จะตรวจสอบแต่ว่าจะต้องเป็นเงื่อนไขนะฮะที่ท่านใช้นะครับในเดือนก่อนหน้านะครับถ้าเข้าในเดือนมิถุนายนเนี่ยก็ต้องตรวจสอบว่าเดือนพฤษภาคมของท่านเนี่ยได้ใช้ตามเงื่อนไขหรือไม่อย่างไรทั้งค่าไฟฟ้าหรือว่าค่าน้ำประปานะครับและที่สำคัญก็ต้องตรวจสอบว่าท่านลงทะเบียนหรือยังนะคือลงทะเบียนครั้งเดียวนะครับเคยได้มาอยู่แล้วถ้าตรงตามเงื่อนไขก็โอนเข้าปกตินะครับผมนี่ก็เป็นในเรื่องของ2รายการในวันที่18มิถุนายนนะครับรายการสุดท้ายนะครับสำหรับเดือนมิถุนายนเนี่ยก็คือวันที่22นะครับก็เป็นเบี้ยเพิ่มผู้พิการอายุ18ปีขึ้นไปนะสำหรับผู้ที่มีความพิการนะครับได้รับสิทธิ์เบี้ยความพิการเนี่ยนะครับก็จะได้รับวันที่10ที่ผ่านมาอยู่แล้วเนาะ10มิถุนาก็ได้รับโอน800แล้วก็วันที่22นะครับก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็รับเพิ่มอีก200บาทนี้นะฮะรวมแล้วก็เป็น 1,000 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการสรุปนะครับรายการของนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนั่นเองที่มีการโอนเงินเข้าให้นะครับในเดือนมิถุนายนนะครับ ในส่วนของนะครับรายการอื่นๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นประมวลภาพรวมนะครับสิ่งที่ท่านสอบถามมาเหมือนกันก็คือเรื่องของการเตรียมพร้อมเกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ อันนี้นะครับเดี๋ยวรอประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในเรื่องของช่วงนะครับการลงทะเบียนนะครับซึ่งก็เหลือไม่กี่เดือนแล้วนะครับยังไงก็เดี๋ยวติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้กับทุกท่านเนี่ยได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่หลายท่านก็สอบถามเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยภาพรวมนะครับผมตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าทางด้านของกระทรวงการคลังหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับผมที่เตรียมพร้อมนะครับในส่วนของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เนี่ยก็น่าจะเตรียมพร้อมพอสมควรละแต่ว่ายังไม่ได้มีความคืบหน้าการอัปเดตนะครับในเรื่องของนะครับรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับส่วนคุณสมบัติยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ยังเป็นภาพประมาณนี้อยู่นะครับเดี๋ยวไงลองตรวจสอบดูแต่ว่าสิ่งที่รับทราบกันแน่นอนแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับบัตรใช่ไหมครับจากเดิมเนี่ยใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรคนจนที่เขามีซึ่งจะหมดอายุในเดือนนะครับกันยายนในรอบนี้นะครับปี65เขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นบัตรประชาชนแทนนะครับส่วนคนเก่าที่ถือบัตรอยู่แล้วนะครับท่านจะต้องลงทะเบียนใหม่นะครับเพื่อทบทวนสิทธิ์ทุกคนเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปวัดกันว่าเงื่อนไขนะครับแล้วก็การตรวจสอบคุณผ่านคุณสมบัติหรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่แนวโน้มนะที่จะเกิดขึ้นรวมไปถึงทุกๆปีก็จะมีในเรื่องของการทบทวนสิทธิ์แบบนี้นะครับอยู่ตลอดนี่คือลักษณะของนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนในรอบใหม่ที่จะเกิดขึ้นในช่วงของนะครับผมนะไตรมาส3ไตรมาส4ของปี 2565 นั่นเองนะครับเดี๋ยวยังไงมีความคืบหน้าอัปเดตกันแน่นอนนะครับ ต่อมาครับในเรื่องของนะครับเกี่ยวกับนะผู้ประกันตนบ้างนะครับสำหรับผู้ประกันตนเนี่ยถ้าอยู่ในมาตรา 3339 ก็จะมีในเรื่องของการยื่นนะครับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าตามมาตรา 3339 เนี่ยสามารถที่จะยื่นได้นะครับโดยไม่เกิน 3 คน ซึ่งแน่นอนว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ปีบริบูรณ์นะสิ่งที่เป็นเงื่อนไขสำคัญคือต้องรับทราบว่าเราเนี่ยจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือนนะครับภายในระยะเวลา 36 เดือนอันนี้ถึงจะมีสิทธิ์นะครับโดยลักษณะครับถ้าเรามีแอปนะครับในส่วนของการเช็คสิทธิ์เนี่ยเขาก็จะมีรายการที่ปรากฏให้ว่านะครับมีรายการอะไรบ้างนะที่มีการโอนเข้าให้อะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้นวันที่ 30 มิถุนายนก็จะมีการโอนเงินตัวนี้เข้าให้สำหรับบุตร 1 คนเนี่ยก็800 บาท 2 คนเนี่ยก็ 1,600 บาท ถ้า 3 คนก็ 2,400 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของรายละเอียดนะฮะเกี่ยวกับการโอนเงินเข้าให้นะครับในส่วนของเงินสงเคราะห์บุตรผู้ที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา 33 และก็มาตรา 39 นั่นเองนะครับต่อมาในเรื่องของการลดอัตราส่งเงินสมทบนะครับถ้าเราดูในเรื่องของมาตรา 40 นะครับตามสเต็ปเลยนะจริงๆเริ่มเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับแต่หลายท่านจ่ายเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็ยังเต็มอัตราอยู่เหมือนเดิมนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นทางเลือกที่ 1 จริงๆต้องจ่ายนะครับตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคมเนี่ย42 บาทใช่ไหมครับทางเลือกที่ 2 60 บาทแล้วก็ทางเลือกที่ 3 180 บาทนะครับผมจะมีอัตราในเรื่องของการส่งเท่านี้แต่ถ้าใครนะครับส่งยังเต็มอัตราอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเลือกที่ 1 70 บาททางเลือกที่ 2 100 บาทแล้วก็ทางเลือกที่ 3 300 บาทเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญท่านจะต้องอะไรครับทำการยื่นเพื่อจะต้องดำเนินการขอคืนสิทธิ์นะครับเอกสารในการใช้ครับผมท่านจะต้องไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ของประกันสังคมนะเรียกชื่อเอกสารว่าสปส 1-04/7 นะอันนี้ท่านก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับผมนะตามแบบฟอร์มได้เลยนะครับแล้วก็ดำเนินการยื่นนะครับหรือส่งไปรษณีย์นะครับนะให้กับทางด้านของประกันสังคมที่อยู่ในจังหวัดของท่านนะครับเพื่อจะขอรับนะครับเงินส่วนเกินนะที่เราส่งไว้เกินนั่นเองนะครับผมนะคืนกลับมานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรรับทราบกันนะครับในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 3339 นะครับก็มีการลดเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการลดตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคม 3 เดือนนะครับถ้าเป็นมาตรา 39 เนี่ยจากเดิม 432 ถูกไหมครับก็จะต้องจ่ายแค่ 91 บาทและมาตรา 33 จากเดิม 750 บาทก็จะจ่ายแค่ 150 บาทอย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นลักษณะของผู้ประกันตนมาตรา 3339 ที่มีการลดอัตราการส่งเงินสมทบ 3 เดือนนะครับเริ่มเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมนะครับต่อมาสำหรับนะครับในส่วนของเงินขาดรายได้ผู้ประกันตนนะครับก็แบ่งเป็น 3 มาตราคือมาตรา 33 39 แล้วก็ 40 โดยลักษณะที่เราเจ็บป่วยนะครับหรือบางครั้งติดโควิด -19 ในช่วงนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของมาตรา 33 เนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของการเบิกหรือการได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะครับ30 วันแรกได้รับค่าจ้าง 100% เลยนะจากนายจ้างนะครับส่วนวันที่ 31 ขึ้นไป นะครับผมก็สามารถที่จะเบิกกับนะครับประกันสังคมได้ อันนี้ได้รับ 50% ครั้งละไม่เกิน 90 วันปีละไม่เกิน 180 วัน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญต้องใช้ใบรับรองแพทย์ด้วยนะครับมาตรา 39 นะครับผมอันนี้ก็จะมีในเรื่องของการเบิกได้เหมือนกันนะครับโดยเฉลี่ยจะได้รับวันละ 80 บาทนะครับแล้วก็จะต้องใช้ใบรับรองแพทย์ด้วยนะครับอันนี้ก็ถ้าเรามีใบรับรองแพทย์ระบุ 10 วันนะครับเพราะนั้นก็จะได้รับ800 บาทอย่างนี้นะครับใช้ใบรับรองแพทย์นะครับซึ่งในเรื่องของใบรับรองแพทย์เนี่ยนะครับก็จะต้องมีเป็นใบรับรองแพทย์ตัวจริงนะครับหรือว่าถ้าเป็นสำเนาเนี่ยก็จะต้องมีการเซ็นจากแพทย์รวมไปถึงการปั๊มประทับตาของโรงพยาบาลด้วยนะอันนี้ก็เป็นลักษณะของม39ส่วนม40นะครับท่านรับสิทธิ์จากบัตรทองนะอันนี้ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ได้โดยรูปแบบของการเบิกเงินขาดรายได้เนี่ยนะครับถ้านอนโรงพยาบาลอันนี้เขาระบุไว้ได้วันละ300 บาทและถ้าไม่นอนเนี่ยนะครับ3วันขึ้นไปได้รับวันละ200 บาทก็ต้องมีใบรับรองแพทย์เช่นเดียวกันนะครับลักษณะข้อมูลหลักฐานเอกสารสำคัญที่จะต้องรู้นะครับผมก็จะต้องมีนะครับในเรื่องของการดาวน์โหลดแบบฟอร์มซึ่งเราเรียกว่าแบบฟอร์มขอรับประโยชน์ทดแทนผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับรหัสของเขาคือสปส 2-01/ม.40 นะครับอันนี้ต้องดาวน์โหลดออกมาจากเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับเอามากรอกให้เรียบร้อยสิ่งที่สำคัญครับผมก็จะต้องนะครับใช้ใบรับรองแพทย์อย่างที่แจ้งไปและก็มีแนบนะครับนะเขาเรียกว่าบัญชีธนาคารซึ่งก็จะมีกรุงไทยออมสินธกส.อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ถือว่ามาอัปเดตกันสำหรับใครที่ต้องการยื่นเรื่องนะสำหรับการที่ท่านป่วยหรือนะครับผมนะอาจจะติดโควิด -19 ในช่วงนี้ก็สามารถดำเนินการยื่นนะครับเขาเรียกว่าค่าทดแทนเมื่อขาดรายได้ตามภาพและหลักฐานตามที่แบ่งปันต่อไปนี้นะครับก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับใช้เอกสารดังว่านี้นะครับต่อมาครับมาพูดถึงโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับก็คาดการณ์ว่านะในประมาณช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะครับเดี๋ยวลองตรวจสอบหรือดูกันอีกทีหนึ่งสำหรับนะครับใครที่เป็นคอเที่ยวแล้วก็อยากจะจองสิทธิ์โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับผมอันนี้เขาจะมีการขยายและก็เพิ่มเติมประมาณ 1.5 ล้านสิทธิ์นะครับผมนะเดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นเพิ่มเติมก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันสำหรับในเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกันนะอันนี้คาดการณ์ว่าน่าจะเริ่มเปิดจองสิทธิ์ดังกล่าวที่ 1.5 ล้านสิทธิ์เนี่ยประมาณกลางเดือนมิถุนายนนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงว่าจริงแท้ประการใดนะครับอันนี้เราติดตามข้อมูลให้นะครับเรื่องสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับการเปิดซื้อฉลากดิจิตอลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับสำหรับนะครับผู้ที่ต้องการนะครับซื้อหวยนะครับผมนะที่เป็นผ่านออนไลน์หรือผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผม80 บาทอันนี้ก็สามารถที่จะลองนะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเขาเริ่มเปิดซื้อนะครับฉลากเนี่ยวันที่ 2 มิถุนายนนะครับวิธีการซื้อนะครับฉลากดิจิตอลจะเป็นภาพประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไงลองตรวจสอบดูอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญครับผมก็คือเรื่องของนะครับเงื่อนไขเช่นผู้ซื้อสลากดิจิตอลต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีขึ้นไปนะครับการซื้อขายทำได้ทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าจนถึง 23.0 น.
วันที่ออกรางวัลครับเวลานะครับผม6โมงเช้าจนถึงนะครับ 14.00 น.นะครับอันนี้คือเป็นเรื่องของเวลาซื้อขายเริ่มจำหน่ายงวดแรกนะครับก็16มิถุนายนนะครับ65และขายวันแรกคือวันที่2มิถุนายน65นะครับใบละ80บาทนะครับเลือกได้ทั้งใบเดี่ยวแล้วก็แบบชุดนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะข้อมูลครับขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการสรุปมาให้กับท่านเห็นนะครับว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยก็มีหลายๆโครงการนะที่เกิดขึ้นตามปกติเลยนะครับและถ้ามีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมก็เดี๋ยวเรามานำมาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันแน่นอนครับโซนนี้ก็น่าจะนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับเดือนมิถุนายนนะครับและถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ